Alien Romulus กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 15 นี้แล้วนะครับ นี่คือหนังภาคแยกของแฟรนไชส์ไซไฟสยองขวัญขึ้นหิ้งที่ไม่ว่าจะมีการทำออกมากี่ภาคแฟรนไชส์สัตว์ประหลาดต่างดาวนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของแฟนหนังเสมอ และไม่ว่าจะทำออกมากี่ภาคกี่เวอร์ชั่น ตัวละครมนุษย์เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาทยอยกันตายไปกี่กลุ่ม แต่ตัวละครเอกประจำเรื่องที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเจ้า Xenomorph สปีชีส์ปรสิตนอกโลกที่กลายเป็นไอคอนของโลกภาพยนตร์ไปแล้วและไอตัวร้ายน้ำลายย้อยกะโหลกยืดหางดาบเลือดกรดตัวนี้มันก็ถูกออกแบบทางกายภาพมาได้เท่อีกซะด้วย ครับพวกเรารู้จัก Xenomorph กันมานานแล้ว จะมีสักกี่คนที่รู้ที่มาที่ไปและจุดกำเนิดของสัตว์อวกาศสันดานล่าฆ่าเพื่อรอดตัวนี้ ในคลิปนี้ The Final Cut จะพาคุณไปรู้เรื่องราวต้นกำเนิดที่แท้จริงของเจ้า Xenomorph มฤตยูแห่งจักรวาลที่ยังไม่มีสัตว์ต่างดาวในโลกภาพยนตร์เรื่องไหนที่จะโค่นความเฟี้ยวและความนิยมลงไปได้ ครับ หากใครติดตามแฟรนไชส์นี้มานานจะทราบดีว่า Xenomorph นั้นแท้จริงแล้วมันเป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้น มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒน์ตัวเองขึ้นมาได้ และคำถามที่เราสงสัยถกกันมานานเหลือเกินว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้สร้างมฤตยูแห่งจักรวาลรายนี้ ระหว่าง Space Jockey สิ่งมีชีวิตต่างดาวผู้ทรงภูมิ หรือ David Android ผู้ทะเยอทะยานจากโพรมีธีอุส ครับ ขอเริ่มเรื่องราวกำเนิด Xenomorph ที่ฝั่งของ Space Jockey ก่อน Space Jockey คือชื่อเรียกสปีชีส์ต่างดาวโบราณที่มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ 3,000 ล้านปีก่อนคริสตกาล พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิทยาการที่เรียกว่า biomechanics หรือชีวกลศาสตร์ ซึ่งในภาพยนตร์ Alien ภาคแรกปี 1979 เราจะเห็นซากฟอสซิลของ Space Jockey ตนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ในซากยาน Derelict Spacecraft บนดาว LV-426 และเมื่อสังเกตดีๆ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารูปลักษณ์พื้นผิวทั้งภายนอกและภายในของยาน Derelict กับซาก Space Jockey นั้นมีรูปแบบเป็น biomechanic กึ่งเครื่องจักรกึ่งชีวะเช่นเดียวกับ Alien Xenomorph ตามฉบับ comic เล่าถึงช่วงที่ Space Jockey ได้ทำสงครามอวกาศกับศัตรูเผ่าต่างดาวเผ่าหนึ่ง ซึ่งยืดเยื้อเป็นเวลานานจน Space Jockey ที่อยากจะจบสงครามโดยเร็ว พวกเขาจึงได้สร้างและพัฒนาอาวุธมหาปลัยขึ้นจนในที่สุดก็ปรากฏผลออกมาเป็นนวัตกรรมอาวุธชีวจักรกลที่มีชื่อเรียกว่า Xenomorph ซึ่งรุ่นแรกก็คือรุ่น prototype เจ้า prototype นี้จะมีรูปลักษณ์ที่ตายตัว พวกมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเหมือนรุ่นหลังๆ ที่มักจะกลายพันธุ์เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตาม DNA ของเหยื่อที่มันเข้าไปฟักตัว เหมือนอย่างที่เราได้เห็นกันบ่อยๆในฉบับภาพยนตร์นั่นแหละครับและเมื่อได้ Xenomorph มาแล้ว Space Jockey ก็ลอบนำไข่ของเอเลี่ยนจำนวนเป็นล้านๆใบไปทิ้งไว้บนดาวของศัตรูคู่สงคราม และในเวลาไม่ช้าดาวทั้งดวงของศัตรูก็เต็มไปด้วยฝูงเอเลี่ยน Xenomorph และพวกมันก็ออกตามล่าฆ่าล้างโคตรทุกสิ่งมีชีวิตหมดทั้งดวงดาวอย่างรวดเร็ว เผ่า Space Jockey กำชัยเหนือศัตรูได้ไม่นานครับก็ต้องเผชิญกับจุดจบไม่ต่างจากศัตรูเพราะพวกเขาก็ถูกเอเลี่ยนทำลายล้างทุกชีวิตจนสูญสิ้นอารยธรรม Space Jockey ที่เคยยิ่งใหญ่และเป็นอันต้องปิดฉากล่มสลายยุติลง จากนั้นเหล่า Xenomorph สิ่งมีชีวิตที่มีแค่2สัญชาตญาณเท่านั้นคือดำรงอยู่และแพร่พันธุ์พวกมันได้กระจัดกระจายไปทั่วจักรวาลเพราะพวกมันติดไปกับยานลี้ภัยของเหล่า Space Jockey นั่นคือเรื่องราวกำเนิด Xenomorph จาก comic และต่อไปนี้คือกำเนิด Xenomorph จากฉบับภาพยนตร์ที่เหล่าเอเลี่ยนมฤตยูเหล่านี้นั้นมีเดวิดเป็นดั่งพระเจ้าผู้ให้กำเนิด เดวิดเป็น android ที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ในปี 2089 และเดินทางไปยังดาว LV-223 เพื่อตามหาผู้สร้างพร้อมกับมนุษย์กลุ่มหนึ่งจนได้ไปเจอกับ Engineer สิ่งมีชีวิตที่มีทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์แม้กระทั่งในระดับ DNA นอกจาก Engineer แล้วทีมสำรวจกับเดวิดยังได้พบกับไข่ประหลาดในยานที่มีรูปทรงประหลาดอีกด้วยแล้วก็ยังได้เจอกับซาก Space Jockey ที่ตายเป็นศพแห้งซึ่งดูเหมือนว่าชุดเกราะก็แห้งไปกับร่างกายอีกด้วยราวกับว่าชุดเกราะนั้นเป็นผิวหนังติดกับร่างกายเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งสอดคล้องกับพันธุวิศวกรรมเชิงกลหรือชีวภาพเชิงกลชั้นสูงทำนองเดียวกันกับร่างกายของ Alien Xenomorph นั่นเองและเท่าที่สังเกตดู Engineer กับ Space Jockey อาจไม่ใช่พวกเดียวกันอย่างที่หลายคนเข้าใจเพราะ Engineer โดยร่างเนื้อแท้นั้นทางกายภาพเหมือนกับมนุษย์และยังมีการสวมชุดเกราะโดยหมวกครอบที่สวมมีลักษณะเหมือนหัวกะโหลก Space Jockey ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า Space Jockey นั้นอาจเป็นผู้สร้าง Engineer และชุดเกราะของ Engineer ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก Space Jockey อีกทีนั่นเองซึ่งถ้าอ้างอิงจากภาคหนังสือการ์ตูนเอเลี่ยนด้วยแล้วแน่นอนว่า Space Jockey กับ Engineer นั้นเป็นคนละสายพันธุ์กันแน่นอนสังเกตจากหัวของ Space Jockey ที่ดูเป็นผิวหนังและมีงวงเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายตามธรรมชาติจริงๆจึงไม่น่าจะเป็นแค่หมวกเกราะหน้ากากแบบที่ Engineer ใส่ในภาพยนตร์ Prometheus ในหนัง Prometheus เรายังได้เห็นฉากที่ชาว Engineer คนหนึ่งสังเวยตัวเองด้วยการดื่มสารสีดำที่เรียกว่า Black Goo ซึ่ง Black Goo นั้นได้ทำปฏิกิริยากับเซลล์ DNA ของร่าง Engineer จนเกิดกลายเป็นเซลล์ DNA ใหม่ ซึ่ง Black Goo น่าจะเป็นสารบางอย่างที่ชาว Engineer ได้ค้นพบหรือรับตกทอดมาจาก Space Jockey เพื่อใช้และดัดแปลงสลายถ่ายทอด DNA ของสิ่งมีชีวิตที่ตัวมันเข้าไปอาศัยอยู่จนกำเนิดกลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ได้สรุปสั้นๆคือ Black Goo สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตจากร่างพาหะได้โดยตรงและถ้าร่างพาหะมีการแพร่พันธุ์ก็สามารถปรับเปลี่ยน DNA ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่สามารถแพร่พันธุ์ให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆได้อีกแถมเจ้า Black Goo นี้ยังสามารถเอาไปใช้ดัดแปลงพันธุกรรมต่างๆนานาได้อย่างอิสระซึ่งหนึ่งในทีมสำรวจที่ค้นพบความมหัศจรรย์ของเจ้า Black Goo นี้ดันเป็น android ที่ชื่อเดวิดและเดวิดก็ได้เอาสารดำนี้ไปทดลองกับดร.ฮอลโลเวย์โดยการแอบผสมในน้ำให้ดร.ฮอลโลเวย์ดื่มก่อนที่มันจะทำปฏิกิริยากับร่างกายของดร.ฮอลโลเวย์ จากนั้นดร.ฮอลโลเวย์ก็ได้ไปมีสัมพันธ์กับดร.อลิซาเบธชอ นางเอกของเรื่องที่เป็นแฟนกัน จนดร.ชอเกิดท้องทั้งที่ตัวเองเป็นหมันอยู่ ในท้องของด็อกเตอร์มีตัวประหลาดที่ต้องรีบผ่าตัดมันออก และมันก็ได้ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเอเลี่ยนที่คล้ายปลาหมึกยักษ์ที่มีชื่อว่าฟีโนไทป์และเจ้าฟีโนไทป์นี่เองได้ทำการฝังตัวอ่อนในตัว Engineer จนสุดท้ายก็ได้ฟักตัวออกมาเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ host ผู้สร้างโปรโตซีโนมอร์ฟ ด้วยความมหัศจรรย์ของเจ้า Black Goo นี่เองเดวิดจึงมีความคิดล้างเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาก่อนหน้า แผนของเดวิดจึงเริ่มนับตั้งแต่นั้น และบังเอิญเหลือเกินที่เดวิดได้รับความช่วยเหลือจากดร.อลิซาเบธชอว์นำไปขึ้นยาน Engineer ที่ตั้งเป้าไปยังดาวบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งดร.ยังได้ซ่อมแซมให้เดวิดที่เสียหายกลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้ง แล้วก็เป็นอย่างที่รู้ๆกันครับ เดวิดตอบแทนดร.ชอว์ด้วยการทรยศ แล้วทำไมเดวิดถึงเป็น android ที่คิดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ Engineer และมนุษย์ นั่นอาจจะเป็นเพราะเดวิดถูกเวแลนผู้สร้างตนเองปฏิบัติกับเขาเหมือนทาสรับใช้ ไม่เคยได้รับความเมตตาจากผู้ที่ตนเคยเรียกว่าพ่อ เดวิดจึงสั่งสมความรู้สึกเกลียดชังต่อเผ่าพันธุ์ที่เป็นผู้สร้าง เลยตัดสินใจไปล้างเผ่าพันธุ์ Engineer ในภาค Covenant พร้อมกับปกครองดวงดาวดวงนั้นแทน และในช่วงเวลานั้นเองครับ เดวิดก็ได้ทดลองสร้าง Alien Xenomorph ขึ้นมา โดยคิดจะให้ตัวเองเป็นพระเจ้าของเหล่า Alien Xenomorph บนดาวดวงนั้น โดยเดวิดใช้เวลา 10 ปีตั้งแต่เดินทางมาถึงดวงดาวของ Engineer ทดลองกับ Black Goo ต่างๆ นานา และก็คิดว่าเขาน่าจะทดลองกับดร.ชอด้วย จากการที่เราได้เห็นภาพดร.ชอเหมือนกับกำลังถูกทดลองอะไรบางอย่างอยู่ เดวิดอาจจะใช้รังไข่ของดร.ชอมาสร้างเป็นรังไข่ของ Facehugger ที่ให้กำเนิด Alien Xenomorph แต่ในขณะนั้นเดวิดอาจจะยังไม่สามารถสร้าง Xenomorph ได้โดยตรง และสร้างได้แค่รังไข่ที่มี Facehugger อยู่ข้างในเท่านั้น ซึ่งการจะสร้าง Xenomorph ได้ต้องอาศัยพาหะและปล่อยเชื้อเข้าสู่ร่างกายพาหะนั้น ถึงจะทำให้กำเนิดเกิดสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่าง Xenomorph ได้ เดวิดจึงคอยส่งสัญญาณเพื่อล่อสิ่งมีชีวิตมายังดาว Engineer ดวงนี้ และมนุษย์โลกกลุ่มใหม่ที่ได้รับสัญญาณของเดวิดก็มายังดาวบ้านเกิดของ Engineer และตกเป็นเครื่องมือสร้าง Xenomorph ตัวแรกของจักรวาลได้สำเร็จในที่สุด และนั่นคือเรื่องราวต้นกำเนิดของ Xenomorph มฤตยูผู้ฆ่าเพื่ออยู่รอด จากคำถามตอนต้นคลิปใครคือผู้สร้าง Alien Xenomorph คำตอบคือทั้งเดวิดและ Space Jockey ล้วนเป็นผู้สร้าง Xenomorph โดยเรื่องราวการกำเนิด Xenomorph ของทั้งสองนั้นถูกแยกอยู่กันคนละจักรวาล ซึ่ง Space Jockey คือเรื่องราวที่มาจากจักรวาล comic ส่วนของเดวิดนั้นมาจากจักรวาลภาพยนตร์ครับ และหลังจากนี้เตรียมพบกับ Alien Romulus ภาคขยายของแฟรนไชส์ Alien ที่เล่าช่วงระยะเวลาของเหตุการณ์อยู่ระหว่างภาค 1 และภาค 2 ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ในจักรวาลเดิมของ Xenomorph กลับสู่รากเหง้าแห่งความสยองระดับอวกาศได้ใน Alien Romulus 15 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์